สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ Isuzu Dmax นะคะ รถกระบะปี06 ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี06 เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลนะคะ ราคา 165,000 บาท รถสวยพร้อมใช้งาน เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่มีไอ ช่วงล่างดีไม่หอน คัสซีสวยไม่ผุค่ะ ไม่มีจมน้ำนะคะ รถภายในสวยสะอาดค่ะทุกท่าน แอร์เย็นเครื่องเสียงดี มีเพลงให้ฟังนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ 165,000 บาท ราคานี้ได้ทั้งสดและผ่อนเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาไปใช้งานกันอยู่สนใจคันนี้ชอบคันนี้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป สามารถโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางและอัปเดตสถานะของรถกันก่อนด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ